Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนก็คงเล่นเกม tft กันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ครับผมจะอ่าน patch note สิบสี่จุดแปด มาดูกันว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นครับเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูก ดี และรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
แล้วก็แว่น Ophtus นะครับผมเป็นกันแสงสีฟ้าสามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับใครสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาอ่าน patch note สิบสี่จุดแปด กันในเกม tft มาดูว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับนี่ครับผมก็คือไฮไลท์ patch สิบสี่จุดแปด นะครับผมมีข้อมูลตามนี้เลยเริ่มต้นนะครับผมที่ระบบ Vanguard นะครับหรือว่าการป้องกันการโกงนะครับตอนนี้ก็มีการปรับใช้ให้กับตัวของ พี ซี หรือว่าเครือ Riot Client ทั้งหมดแล้วนะครับดังนั้นก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับใครที่มี Valorant อยู่แล้วบอกเลยว่าสบายๆชิวๆนะแล้วก็นักวางแผนใหม่นะครับผมเริ่มต้นที่ตัวแรกกับตัวของชิบิโยเนะนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นตัวของจิบิโยเนะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเป็นตัวของ Spirit Blossom ก็อย่าลืมเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของการปรับปรุง ยู ไอ นะครับผมก็จะมีการเลือกรายการโปรดนะครับผมตอนนี้สามารถเลือกคอนเทนต์ตกแต่งภายในรายการโปรดสูงสุดประเภทละแปดแบบได้แล้วนะครับระบบก็อันดับแรกเริ่มต้นที่ความเสียหายของผู้เล่นนะครับผมสรุปสั้นๆนะครับก็คือปรับเปลี่ยนความเสียหายของผู้เล่นให้เรียบง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับด้วยความเสียหายของผู้เล่นตามด่านนะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นตามนี้เลยนะครับแล้วก็ความเสียหายตามจำนวนศัตรูที่มีชีวิตรอดจากปกติจะเป็น สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง เป็นต้นนะครับกลายเป็นหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ double art ความเสียหายตามด่านก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับผมตามสูตรนี้เลยนะแล้วก็การชนะแพ้ต่อเนื่องนะครับตอนนี้การชนะแพ้ต่อเนื่องสองครั้งจะได้รับหนึ่งทองด้วยนะครับเงินจะ boost ขึ้นนะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ unit ในร้านค้านะตอนนี้นะครับผม unit สามบาทสามดาวกำลังครอง meta อยู่นะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยเนื่องจากผู้เล่นสามารถสามดาวพวกตัวสามบาทได้เยอะแบบสม่ำเสมอคือถ้าเกิดไม่มีใครแย่ง comp เนี่ยได้แน่นอนนะฮะแล้วก็ระดับพลังของ unit สี่บาทนั้นต่ำกว่าที่อยากจะให้เป็นนะ ดังนั้นนักพัฒนาจึงทำการปรับเปอร์เซ็นต์ unit จากเลเวลเพื่อให้ สาม ยาวได้ยากขึ้น และเพิ่มระดับพลังของ unit สี่ บาทไปพร้อมกันนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆนะครับผมเรื่องของคุณสมบัตินะ มีหลาย comp เลยนะครับผมที่มีการเปลี่ยนแปลงนะไม่ว่าจะเป็นตัว Exalted Fortune นะครับผม Ink Shadow หรือ Heavenly นะครับก็ตอนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นนะ เริ่มต้นที่ Exalted นะครับตอนนี้เริ่มกลายเป็นหนึ่งในวิธีการเล่น tft ที่สนุกแล้วก็ซับซ้อนนะครับผมดังนั้นจะมีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ Fortune นะครับ Fortune เนี่ยจะโดน nerf นะฮะ เพราะว่าตัวของ Fortune ห้า เนี่ยทำให้สามารถที่จะได้รับการ heal มากจนเกินไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวของ unit แล้วก็ comp Ink Shadow นะครับ ก็จะมีการปรับระดับพลังนะฮะของ Tattoo บ้างเล็กน้อยนะ อย่างก็ Heavenly Reroll นะครับผมตอนนี้พูดตรงๆว่าเป็น comp ที่เก่งมากๆเลยนะทำให้ตัวของโยเนะไปเก่งแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นก็จะมีการ nerf ในส่วนนี้ลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็หลอดความเสียหายจริงลดลงนะครับ Exalted ความเสียหายพื้นฐานเพิ่มขึ้นจาก สี่เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ Exalted เนี่ยโบนัสความเสียหายต่อเลเวลเพิ่มขึ้นจากปกติหนึ่งทับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็นหนึ่งทับสามเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เฟดนะครับปกติโบนัสดูดเลือดจากเซตนะครับจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็เฟดนะครับโบนัสความเสียหายจากซินดรานะครับจาก สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ Fortune ห้านะครับการ heal นักวางแผนต่อรอบจาก สาม เหลือแค่ สอง ครับ แล้วก็ Ink Shadow นะครับผม Tattoo of Bombardment นะครับความเสียหายของลูกศรนะจาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ตัวของ Tattoo of Protection นะครับโล่ป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตครับ แล้วก็ตัวของ Tattoo of Toxin นะครับความเสียหายต่อเนื่องจาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ลดเหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ Tattoo of Vitality นะครับผมพลังชีวิตพื้นฐานจาก สองร้อยห้าสิบ เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบ ครับ แล้วก็ Story Weaver สาม ครับผมความเสียหาย on hit ของ Kayle สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทกลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทนะครับ Story Weaver สาม ความเสียหาย skill ของ Kayle หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทครับ แล้วก็ Heavenly โบนัสสถานะมีการลดลงนั่นเองครับ unit ระดับหนึ่งนะครับการเรนนะครับผมโล่ป้องกันจาก skill นั้นมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ unit ระดับสองนะครับผมตอนนี้ก็จะมีการปรับหลาย ๆ ตัวนะครับผมเริ่มต้นที่ตัวของนาเนี่ยก็จะได้รับโบนัสพลังโจมตีสูงสุดเร็วขึ้น ก็คือจะได้ใช้ stack ลดลงครึ่งหนึ่งเพื่อได้พลังเท่าเดิมนั่นเองนะแล้วก็ตัวของ Story Weaver นะครับผมเปิดตัวมาค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะสำหรับตัวของเคลนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีการ nerf ลงไปครับไม่งั้นจะเก่งเกินเหตุนะแล้วก็ตัวของเซนน่านะครับผมต้องแลกความเสียหายส่วนหนึ่งเพื่อเพิ่มความพึ่งพาเขาได้ของ skill นะครับนั่นก็คือตอนนี้ตัวของเซนน่าจะอ่อนแอลงในด่านสองกับสามนะครับเพราะว่าความเสียหายเนี่ยจะเบาลงแต่ว่าในช่วงท้ายเกมก็จะแข็งแกร่งกว่าเดิมนะฮะเอาง่ายๆว่าจะไม่เก่งเท่าแต่ก่อนลงแบบนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวของ skill Absolution นะครับเวลา skill หลังจากที่เก็บ mana ได้เนี่ยจะเข้าเป้าสำคัญบ่อยขึ้นนะนะการแปลงพลังเวทเป็นค่าพลังโจมตีเมื่อโจมตีหรือโดนโจมตีจาก skill ติดตัวจาก สองเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็นา stack สูงสุดของ skill ติดตัวจาก ห้าสิบ เหลือแค่ ยี่สิบห้า ครับแล้วก็ริเวนนะครับพลังโจมตีจาก ห้าสิบ เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบห้า ครับริเวนทำการ heal จาก skill นะครับผมมีการเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในทุกเลเวลของพลังเวทเลยครับ แล้วก็เซนนานะครับความเสียหายของ skill นะครับมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงแรกนะครับผม damage จะลดลงนะแล้วก็ในส่วนของพลังเวทก็ลดลงด้วยครับโดน nerf ไปเยอะเหมือนกันฮะแต่ว่า skill จะยิงโดนเป้าหมายอย่างแม่นยำขึ้นนะฮะหากเป้าหมายปัจจุบันของตัวเซนนานั้นตายไป ในระหว่างที่ตัวของเซนนาร่าย skill นั่นเองครับแล้วก็ตัวของไซร่านะครับความเสียหาย skill นะครับมีการเพิ่มขึ้นในส่วนของเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทครับแล้วก็ไซร่านะครับเพิ่มความเร็วของกระสุนที่ยิงจากต้นไม้ได้นั่นเองครับต่อไปครับผมเป็น unit ระดับสามนะครับอารูนะฮะความเสียหายแบบ skill แบบเป็นแถวนะครับผมมีการเพิ่ม damage ขึ้นครับโดยมีการบวกเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทนะฮะแล้วก็ตัวของโยเนะความเร็วในการโจมตีนะครับผมมีการลดลง ศูนย์จุดหนึ่งห้า หน่วยนั่นเองครับต่อไปนะครับผมเป็น unit ระดับสี่นะครับ unit ระดับสี่นะครับมีการ buff unit สี่ บาททุกตัวด้วยการเพิ่มชีวิตตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับผมแล้วก็มีการ buff ตัวอื่น สี่ บาทอย่างลีซินลิเลียนาที่อ่อนแอนะครับผมที่ตอนนี้สู้กับตัวอื่นยากนะก็มีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวละครที่ได้รับการ buff ในตัวของ สี่ บาทนะครับแอนนี่ได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นครับแอชพลังชีวิตเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้รับ mana เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับกาลิโอครับได้รับพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้นครับไคซานะครับผมได้รับพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้นครับไคซาได้รับความเร็วในการโจมตีเพิ่มมากขึ้นครับเคนนะครับผมพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้นครับลีซินนะครับผมพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้นครับลีซินพลังโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับลิเลียนาครับพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้นครับลิเลียนาความเสียหายของ skill เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับลิเลียนานะครับความเสียหายลูกแก้วลูกเล็กก็มีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับมอร์กาน่าครับพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้นครับมอร์กาน่าความเร็วในการโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับเนอร์ติลุสนะครับผมพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้นครับเนอร์ติลุส mana เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับออนนะครับพลังชีวิตเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับไซรัสนะครับผมพลังชีวิตเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ไซร่านะครับพลังชีวิตเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับต่อไปนะครับผม unit ระดับ ห้า บาทนะครับตอนนี้นะครับน่าจะมีตัวเดียวครับนั่นก็คือตัวของไอริเลียครับตอนนี้นะครับผมการโจมตีปกติของไอริเลียนะครับจะเล็งเป้าหมายศัตรูสี่ตัวที่อยู่ใกล้ตัวไอริเลียที่สุดนะฮะจากเดิมที่จะเล็งเป้าหมายสี่ตัวที่อยู่ใกล้ตำแหน่งปัจจุบันของดาบมากที่สุดนั่นเองนะต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของ Augment นั่นเองนะครับเริ่มต้นที่ตัวของ Augment ตัวแรกครับ Boiling Point นะครับผมของ Porcelain นะฮะ mana ต่อการโจมตีจาก ห้า เหลือ สาม ครับ แล้วก็ Call to Adventure นะครับของ Story Weaver นะ จะไม่ปรากฏในแผนที่รอบ สามขีดสอง อีกต่อไปนะครับ แล้วก็ Everything Must Go ถูกปิดการใช้งานนะครับ นั่นก็คือแบบรีคอมทุกอย่างนะ ตัวราคา ศูนย์ บาทนะครับผมก็ถูกเอาออกไปเลยนะ แล้วก็ไฟล์ Vintage นะครับผมจำกัดรอบที่ต้องใช้ในการแปลงไอเทมจาก สาม กลายเป็น สี่ ครับ แล้วก็ raid boss นะครับจะไม่ปรากฏในรอบ สอง หนึ่ง อีกต่อไปนั่นเองครับไอเทมไอเทมมีการเปลี่ยนแปลงตามนี้ครับ Giant Slayer นะครับพลังชีวิตขั้นต่ำจาก หนึ่งพันหกร้อย เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ แล้วก็ Titan Resolve นะครับผมพลังเวทต่อ stack จาก สอง ลดเหลือ หนึ่ง ครับ แล้วก็ไอเทมแห่งแสงนะครับผม Demon Slayer นะครับพลังชีวิตขั้นต่ำจาก หนึ่งพันหกร้อย กลายเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ Titan Wall นะครับผมพลังเวทต่อ stack จาก สาม เหลือ สองนั่นเองครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนะครับผมก็จะมีตัวของพาซิลีนนะครับความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็มีการปรับลดลงในช่วงท้ายๆนะครับแล้วก็พาซิลีนการลดความเสียหายนะฮะก็ มีการปรับลดลงเหมือนกันครับ Emerald นะครับผมชีวิตขั้นต่ำในการสังหารทันทีนะครับผมก็มีการเพิ่มขึ้นในส่วนเวลท้ายๆนั่นเองนะ ต่อไปเป็นส่วนของ unit นะครับก็จะคล้ายๆการปรับตัว สี่ บาทนะครับผมแต่ว่าเบามือกว่านะครับผมเพราะว่า unit ห้า บาทยังทรงพลังอยู่นั่นเองนะเคียน่านะครับความเร็วในการโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับทีโมนะครับความเสียหายของ skill เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับวอลลีแบร์นะครับ nerf mana สูงสุดนะครับผมอาเซียเพิ่มพลังชีวิตเล็กน้อยครับเวยครับเพิ่มพลังชีวิตครับลิซันดาเพิ่มพลังชีวิตครับราคาเพิ่มพลังชีวิตครับเซตเพิ่มพลังชีวิตครับอูเดียเพิ่มพลังชีวิตครับซายาเพิ่มพลังชีวิตครับแล้วก็ซายานะครับผมมีการแก้ไขบั๊กเกี่ยวกับขนนกอันที่ สิบสอง และคุณสมบัติ Trick Shot ที่นำไปสู่การเพิ่มระดับพลัง สองเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่มี Trick Shot และเพิ่มขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามี Trick Shot นั่นเองครับแล้วก็ Augment นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็คือเพิ่มเติมคือสีทองเฉยๆนะที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ Big Grab Bag นะครับไม่สามารถมอบชิ้นส่วนไอเทมเดียวกัน สาม ชิ้นได้ต่อไปนะครับไฟวินเทจนะครับไม่สามารถได้รับพร้อมกับ Augment กลุ่ม Pandora Bench นะครับแล้วก็ตัวของ Golden Revolver นะครับคำอธิบายจะบอกเราว่า Golden Item Revolver คืออะไรนั่นเองนะแล้วก็มีการแก้ไขบั๊กเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับและนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับผมสำหรับใน patch เพื่อนๆกันยังไงกับ patch นี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม tft และเพื่อนอย่าลืมนะครับเพื่อนๆคิดถึง tft นึกถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและเพื่อนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift และเกมอื่นของค่าย Riot ก็สามารถกดไลค์ที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับและเกิดเพื่อนนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีแขวน Community สังคมดีๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Jinzwaru Crew ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า